ตัวเล็กๆเป็นชมพูเป็นกระจับเอ้ยได้ตรงตรงสเปคไม่ได้ลายแล้วพี่ไม่กลับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผมนะครับโอม วี แอล ซี นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ของพี่คนนี้นะครับผม ก็ อ่ารถสตาร์ทแล้วอ่าสตาร์ททิ้งไว้เฉยนะครับแต่ว่ารถมันดับนะครับผมเกิดจากอะไรผมก็ มาขอสันนิษฐานนะครับผมว่าอาจจะเป็นเพราะไอ้ตรงเรือนลิ้นเร่งก็ได้นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ โอเคครับก็วิธีการตั้งเรือนลิ้นเร่งนะครับผมถ้าเกิดว่ารถท่านใดนะครับที่สตาร์ทแล้ว อ่าสตาร์ทปุ๊บแล้วรถ เรายังไม่ได้ใส่เกียร์นะครับผมสตาร์ทแล้วแล้วเราอ่าทิ้งไว้แล้วรถดับ นะครับผมก็อาจจะเกิดจากสาเหตุที่ตรงนี้นะครับผมเจ้า นี่เรือนลิ้นเร่งนะครับผมเราก็จะมีตัวปรับนะครับเจ้าตัวนี้นะตัวด้านในนะครับผมเห็นไหมครับ ก็ใครที่กำลังดูอยู่หรือมีปัญหาก็ทำตามได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่ อ่าสี่แฉกเห็นไหมครับอ่าโอเคนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าอ่า รถใครนะครับผมมีอาการอ่าสตาร์ทแล้วเบาดับนะครับผมให้เรา อ่าขันตัวนี้นะครับผมอันดับแรกที่ผมจะแนะนำคือมีประแจแค่ตัวเดียวครับ นี่ครับประแจตัวนี้นะครับผม ก็คืออ่าเป็นไขควงนะครับที่เรียกกันทั่วไปปากแฉกก็ได้หรือปากแบน ก็ได้นะครับผมแต่ทางที่ดีนะครับให้ใช้ปากแฉกอ่าปากแฉกดีกว่านะครับ นี่ครับเราก็ อ่าถ้าเกิดรถท่านใดเบาดับนะครับผมผมแนะนำให้เสียบเข้าไปแล้วเราก็หมุนไปทางขวานะครับผมแล้วลองสตาร์ทรถดูว่า อ่ามันเร่งขึ้นไหมถ้าเกิดว่าเร่งขึ้นก็นั่นแหละครับแสดงว่าใช้ได้ถ้าเกิดว่ารถท่านใดเร่งเกินไปให้เราอ่าค่อยๆเบากลับนะครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ get นะครับผม ก็นี่นะครับผมก็ลองไปปรับดูนะครับผมว่าถูกใจหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะถูกใจนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง โอม วี แอล ซี ด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ใกล้จะครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มีข่าวดีจะบอกนะครับคือผมได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับผมเป็นชื่อเดิมแต่ว่าเพิ่มคำว่า Channel เข้ามานะครับผมเพื่อให้หลายคนค้นหาง่ายหน่อยนะครับก็ มีคนถามนะครับผมว่าชื่อช่องของพี่ทำไมหายากจังคลิปก็หายากอ่าวันนี้ผมมาเปลี่ยนแล้วครับผมเปลี่ยนเป็นนี่เลยเห็นไหมครับผมเป็น โอม วี แอล ซี และก็ Channel นะครับผมเป็น โอม วี แอล ซี Channel แต่ผมจะเว้นวรรคไว้นะครับเป็น โอม วี แอล ซี แล้วก็ Channel นะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้าจัดไป